วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม mir four ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น สี่พันหนึ่งร้อย โกนะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม สามพัน บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับผมกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว mir4 ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักครับกับห้องศิลาจารึกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่าห้องศิลาจารึกเนี่ยคือเขาจะ drop หินศิลานะครับให้กับเราเนี่ยประมาณกี่ก้อนกันละกันนะครับผมซึ่ง ผมต้องบอกก่อนเลยว่าห้องศิลาจารึกเนี่ยเป็นห้องที่ที่จะทำการ drop นะครับผม หินศิลาที่เป็นสีฟ้าให้เราด้วยนะ แล้วก็หินศิลาที่เป็นสีเขียวเนี่ยหนึ่งวันนะครับเราสามารถหาหินศิลาได้จำนวนหลายก้อนมากนะครับ ซึ่งผมจะทำการฟาร์มนะครับให้กับเพื่อนๆดูว่าห้องศิลาจารึกเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ นาทีราวๆนี้นะครับ ปกติเพื่อนๆจะสามารถทำได้ ถ้าใช้เวลาในการสุ่มเนี่ยบางคนเนี่ยสุ่มไม่ค่อยเจอนะครับ ห้องศิลาเนี่ยก็ใช้อยู่ประมาณ ห้านาทีนะเผื่อจะสุ่มเจอเนี่ยก็เราตีไปราวๆยี่สิบห้านาทีนะครับต่อหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆสามารถสามารถนะครับผมถ้าเจอห้องศิลาถ้าจะฟาร์มยาวก็กดเพิ่มเวลาได้นะครับตรงเครื่องหมายบวกนะกดเพิ่มเวลาได้มันก็จะกลายเป็น หนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับมันได้ใบละสามสิบนาทีเนาะ อืมแต่ผมจะฟาร์มวันนี้นะครับราวๆประมาณยี่สิบนาทีนะผมฟาร์มตั้งแต่สามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมใช้เวลาในการ หาห้องศิลาเนี่ยก็ประมาณสามนาทีนี่แหละนะครับผม แล้วก็ผมจะฟาร์มให้เหลือยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวผมก็จะหยุดเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะครับว่า ถ้ายี่สิบนาทีเนี่ยมันจะได้หินศิลาจารึกนะครับอยู่ประมาณกี่ก้อนนะอ่าวิธีการฟาร์มครับเทคนิคการฟาร์มเนี่ยถ้าใครแบบเป็นสายเวทสายอะไรโจมตีหมู่เนี่ยจะได้เปรียบมากครับผมคือให้เราเดินอ้อมๆนะครับไปล่อเหยื่อนะครับก็คือไปล่อมอนนะครับให้มันเดินตามเรานะ เออเดินตามเราแล้วก็เรามาจุด ตรงมุมครับพยายามหามุมมุมของ map นะเพราะว่าไอ้เจ้าบอสนะครับผมเนี่ยเจ้าตัวตัวใหญ่ๆเนี่ยบอสเนี่ยมันจะชอบเกิดตรงมุมนะครับผมให้เราไปล่อเหยื่อมาแล้วก็มามุมใดมุมหนึ่งที่ไม่มีคนฟาร์มกับเรานะ พอเราทำการโจมตีหมู่เนี่ยหรือฆ่าบอสได้เนี่ยมันจะ drop ของที่ดีๆให้เรานะครับผมอ่าถ้าเราฟาร์มไปตลอดเนี่ยของมันจะก็จะยิ่ง monster เยอะยิ่ง drop ของเยอะนะครับผมการฟาร์มเนาะแต่ถ้าเราปล่อย auto เนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งไปตรงนู้นตรงนี้นะครับอ่ามันไม่ล่อมอนให้เราเนาะพยายามแบบ ถ้าเราจะฟาร์มจริงพยายามอยู่หน้าจอนะครับแล้วก็ไปล่อเหยื่อนะตรงไหนมีบอสแล้วก็วิ่งไปหานะครับเอาเหยื่อไปหาบอสแล้วก็โจมตีแบบเป็นหมู่นะเราจะได้หินศิลาจารึกจารึกค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆนะในการฟาร์มหาหินศิลาสีฟ้านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราจะได้หินสีฟ้านะครับศิลาจารึกเนี่ยอยู่ประมาณกี่ก้อนนะครับผมอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแหละครับผมแต่ว่ามันก็มีเทคนิคของมันอยู่นะครับใน แต่ละห้องนะครับผม ซึ่งห้องศิลาจารึกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละเราไปล่อมอนให้มาหาเราเยอะๆนะครับแล้วก็ตรงมุมนะบอสบอสมันจะชอบเกิดนะครับแล้วเราก็ไปทำการตีบอสเนาะมันก็จะ drop ให้เรานะครับผมอ่า โอเคครับเพื่อนๆครับก็จากสามสิบเจ็ดนาทีนะครับก็ลงมาอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับผมผมก็จะหยุดนะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะหยุดนะครับผมก็ใช้ระยะเวลาประมาณสิบเจ็ดนาทีเนาะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมๆกันครับ อ่าเรามาสรุปนะครับผมสิ่งที่เราได้ก็คือมีหินสีฟ้านะครับหินศิลาจารึกสีฟ้าที่ drop มาหนึ่งอันเนาะ อ่าในเวลายี่สิบนาทีนะครับถ้าเพื่อนๆใช้เวลาเต็มหกสิบนาทีเนี่ยเพื่อนๆจะคูณสองไปเลยจากที่ผมได้นะเพื่อนๆจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมอ่ามันขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยสีฟ้าก็ drop ด้วยนะครับผม แล้วในส่วนของสีเขียวเนาะเรามาดูครับหินสีแดงสิบสองก้อนอันนี้แปดก้อนนะครับม่วงห้านะครับรวมๆกันแล้วอยู่ที่ประมาณสามสิบสองก้อนเนาะค่อนข้างเยอะนะครับผมขนาดยี่สิบนาทีนะ drop หินศิลาจารึกเนี่ยสามสิบสองก้อนเลยนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ บวกเวลาเพิ่มนะเป็นหกสิบนาทีเนี่ยเพื่อนๆจะได้อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ก้อนเลยนะต่อวันนะครับผม <laughs> ค่อนข้างเยอะนะแล้วทีนี้นะครับพอเราฟาร์มเสร็จเนาะเราก็จะทำการนะครับผมรวมนะครับรวมศิลานั่นเองนะในการผสมนะครับเราจะทำการสุ่ม drop หินสีฟ้าได้ด้วยนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนๆถึงเลเวลสี่สิบนะถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้เพื่อนๆก็นำไปขายในตลาดได้นะครับเออ มันก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการรวมนะครับนี่การรวมนะครับถ้าเรารวมกันแบบนี้นะครับอ่าถ้าเราทำการผสมกันหลายๆก้อนแบบนี้เรามีโอกาสที่จะ drop ของฟ้านะครับแต่ถ้าใครมีแค่สี่อันนี้ อ่าผมไม่แนะนำนะครับมัน มันไม่ค่อยเห็นสีฟ้าหรอกนะครับผมผมก็ลองมาแล้วแต่ว่าถ้าเราทำแบบ เยอะๆแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะเนี่ยครับถ้าเป็นสีฟ้าออกมานะมันจะเป็นรูปแบบนี้ครับผมอ่าให้เรากดนะนี่มันก็จะเป็นสีฟ้าแบบประมาณนี้นะครับผมที่เรารวมเนาะ มันก็จะมีของเหลือของอะไรให้เราบ้างนะครับอ่า ก็สรุปง่ายๆนะครับเราได้ของสีฟ้าเนาะมาอยู่สองก้อนนะครับผมในการฟาร์มยี่สิบ ยี่สิบ นาทีเนาะ ถ้าหนึ่งวันนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยทำ หกสิบนาทีนะผมคิดว่าเพื่อนๆจะหา หินศิลาจารึกสีฟ้าเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าหินศิลาจารึกสีฟ้าเนี่ย หินสีหินสีไหนที่ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นสีแดงนะครับมันจะบวกพวก เอช พี นะถ้ามีบวก เอช พี แล้วก็บวกเพิ่มพลังโจมตีนะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นด้วยเนี่ยมันยิ่งจะ มีคุดมีประสิทธิภาพดีนะครับถ้าหินสีแดงนะหินสีแดงเนี่ยถ้าเป็นสีฟ้ามันจะ work work กว่าหินสีอื่นนะครับแต่เราก็ต้องเลือกค่า stat เนาะ ตามตามสายของเรานั่นแหละนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกตาม step ของเพื่อนๆนะ โอเคครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหรือไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกดคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะถ้าใครมีอะไรดีๆแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนนะครับที่กำลังตามหานะครับผมหินสีฟ้าศิลาจารึกนะครับเพื่อทำการอัปเกรดค่า ซี พี ให้ค่อนข้างสูงครับผมโอเคครับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม